แค่นำตัวอย่างชุดแรกมาโชว์ในงานก็มีคนมา กับชุดผ้าฝ้ายที่ตกแต่งด้วยงานปักมือ แบบที่ขึ้นชื่อของตำบลออนใต้จังหวัดเชียงใหม่ และที่ต่างจากงานปักในท้องตลาด คือการผสมงานปักโครโชค่ะ ในคอลเลกชันใหม่ของกลุ่มคนทำผ้า ในนามนายใจดีที่ได้ดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะต่ายธีระ ฉันทสวัสดิ์มาช่วยลดทอนความซับซ้อนของลวดลายค่ะ หันไปเน้นความเรียบง่ายและ ซึ่งน่าจะเป็นเทรนด์ผ้าไทยช่วงนี้ที่เน้นใส่ง่ายใช้ได้จริง ให้คนทำผ้าได้ปรับตัวจากต้นทุนที่มีท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจ แม้ที่ผ่านมาค่ะจุดยืนของคนทำผ้าท้องถิ่นที่เน้นงานตามขนบ จะขัดแย้งกับแนวคิดอัปเดตผ้าไทยให้อินเทรนด์ของเหล่าดีไซเนอร์ร่วมสมัย หากประสบการณ์ลงพื้นที่ช่วยผู้ประกอบการผ้านับ 10 ปีของต่ายธีระ มาถึงวันนี้ก็มองเห็นความหวังนะคะ เชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนทางให้คนทำผ้าไทยอยู่ไหวในสถานการณ์นี้ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วการที่ลงพื้นที่ไปพื้นที่หนึ่งเนี่ยแล้วพวกเขาเปิดใจยอมรับในสิ่งที่ได้ออกแบบให้แทบจะไม่มีเลยแต่พอหลังจากที่ตัวเด็กลงพื้นที่เนี่ยทั่วประเทศเนี้ยมันเกิดเป็นแรงกระเพื่อมที่ค่อนข้างจะรุนแรงตรงที่ว่ากลุ่มไหนที่เขาเปิดยอมรับในให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่เนี่ย ให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่เนี่ยลงพื้นที่แล้วเปิดใจปรากฏว่าของเขาขายได้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว มันการทอผ้าให้เป็นลวดลายที่เป็นหมูว่าแบบ ยากๆมันอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วมันต้องทอนลายให้ง่ายขึ้น
ดีไซเนอร์คนดังยังมีมุมมองน่าสนใจนะคะ ที่ดูจะเป็นความหวังของคนทำผ้าไทยค่ะ โดยบอกว่าหลังเกิดโควิด -19 ซึ่งทำให้การส่งออกนำเข้าไม่เหมือนเดิม การใส่ผ้าไทยจึงอาจจะกลับมาอยู่ในกระแส รวมถึงเห็น feedback เวลาตนโพสต์ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นลงโซเชียล ก็จะมีนักออกแบบรุ่นน้องมาถามถึงค่ะ จึงเชื่อว่าปีหน้าผ้าไทยอาจจะเป็นเทรนด์น่าสนใจสำหรับคนทำงานแฟชั่นค่ะ